ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
สวัสดีค่ะแม่ครูค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีคุณยายค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
คุณยายนำปัจจุปัจจัยร่วมถวายนะคะนี่ค่ะมีซึ่งของลูกเพิ่นลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะเนี่ยค่ะ
อืม จ้า
ค่ะ
คือคนที่เฮ็ดถุงมาถวายปู่เนาะค่ะ
ไอ้ถุงมันถวายปู่
ค่ะเนี่ยจังให้ปู่รับ แล้วก็มีของไผก็นางนางน้อยกับน้องสาวนางน้อยเนาะค่ะ ผู้เพิ่นโชคดีค่ะอยู่กรุงเทพพุ่นละ
ค่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้ปูเนาะค่ะ
เออตุ๊กตาบาร์บี้ปู่ อันร่วมถวายว่าซั่นมื้ออื่นแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นเงินนะคะร่วมถวายประตูโขง
ค่ะ
สร้างประตูโขงที่วัดนะคะ ที่วัดปู่เททอง
อืม
เตรียมแห่นำกันเด้อค่ะ เด้อส่งจิตส่งใจมาก็ได้ อนุโมทนาสาธุเนาะแม่เนาะ
สินั่งเบิ่งอยู่นั่งเบิ่งอยู่บ้านสนุกสนุกไป
ค่ะผู้ใดอั่นอยู่ไกลเนาะค่ะ มาบ่ได้หรือว่าช่วงนี้มันคือว่าแล้วเนาะค่ะ อันตรายช่วงนี้โควิดระบาด เฮาก็อยู่ห่างๆกันซะก่อน
ค่ะ
ค่ะก็เบิ่งคลิปปู่ติดตามคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าก็ลงให้ทุกมื้อเด้อค่ะ เด้อ
ค่ะ
ค่ะ เพื่อความปลอดภัยเนาะค่ะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นร่วมปัจจุปัจจัยร่วมฝากทางช่องมาก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอให้เพิ่นเจริญเจริญมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่นี่ล่ะ
สาธุ อืม
มาประจำเราเอาบายศรีมาถวายปู่เนาะค่ะ
ค่ะ
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ค่ะเพราะว่าแม่ครูเนาะ
มื้อนี้ก็ วันที่อะไรก็เกียรติแตงโม
วันที่แปดเหรอคะ
เออ วันที่แปดเนาะค่ะ คือวันที่เก้าคือวันที่เก้านี่แม่ครูก็สิไปเฮ็ดพิธีคือปู่บอก มื้ออื่นก็คือสิได้นำบายศรีหรือว่า อิอันนี้หยังก็ได้ปู่ปู่สั่งมีน้ำเก้าขวดเนาะน้ำเก้าขวด เพิ่นสิไปนั่นแม่
อืม
เพิ่นสิให้ไปครอบไปกล่าวแดนนรก
แม่ก็มาให้แล้ว
เออ แดนนรกแดนสวรรค์จั่งซี้นะคะ
ซื้อมาสองชุด
อืม แดนนรกแดนสวรรค์ปู่สิให้เปิดสะก่อนเว้าเพิ่นสะก่อนเว้าสถานที่แล้วก็สิได้สร้างท้าวเวสสุวรรณแต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่างบมันก็มาบ่บ่ทันฮอดหมดเนาะค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้งบหลายเนาะแม่
แล้วแต่ปู่สิปล่อยให้แล้วลูกแล้ว
เออคันปู่ให้งวดนี้ก็จั่งสิได้เฮ็ดเด้ปู่ต้องไปครอบไปกล่าวไว้
คันปู่บ่ให้ แต่ปู่ให้
คันปู่บ่เปิดโชคเปิดลาภให้ก็บ่ได้แม่นบ่แม่
ติดติดกันคือพญานาคมันก็แล้วง่ายซะแล้วเนาะแม่นบ่
<laughs> ค่ะคันปู่เราเปิดให้ก็แป๊บเดียว
ค่ะ
คันงวดนี้เนาะค่ะเฮาอธิษฐานไปนำกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ค่ะ
ขอให้ได้สร้างท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ประทานพรให้ลูกให้หลาน แล้วก็ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ปู่ว่าก็สิได้สร้างไปหมดมันก็ต้องใช้งบหลายล้านเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอให้ปู่ขอให้เจ้าที่เจ้าทานละดลบันดาล ให้ลูกให้หลาน ชาวโลกเฮานี่ล่ะค่ะให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขให้ได้ร่วมสร้างร่วมแปลงไปนำกันเพื่ออานิสงส์ของเฮาเนาะแม่เนาะอืมนั่นล่ะ
จ้ะ
ก็ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อแม่ครูก็เป็นสะพานบุญให้สู่ผู้สู่คนได้ร่วมทำบุญอธิษฐานให้ทุกคนเนาะค่ะมีรายชื่อเด้อค่ะสำหรับผู้ที่ทำบุญร่วมบุญมากก็มีรายชื่อน้องหญิงก็เขียนให้แตงโมก็เขียนให้ถึงยิ้มเรารวยเนาะค่ะ เพิ่นก็เขียนยอดมาเนาะค่ะผู้ใดถวายเท่าใดเนาะค่ะเพิ่นก็เขียนมาก็เอาคือรายชื่อรายเสียงต้องได้คืนให้ปู่ทุกมื้อนะคะเพราะว่าปู่ว่าต้องเอาคืนให้พ่อรายชื่อเนี่ยคือจังแม่ครูเอาขึ้นไว้แล้วเนาะค่ะ แล้วก็ มื้อรุ่นมาเพิ่นรวมอีกก็ได้ได้พิมพ์ชื่อพิมพ์เสียงเพิ่นขึ้นให้เนาะค่ะก็อนุโมทนาสาบุสาธุบุญไปนำกันนั่นล่ะ
เอ้า
ก็ได้บุญ
เกือบลืมตัวนี่
นั่นแม่นยังอีกแม่เตือนเหมือนโอ้
ของเขาฝากมา
โอ้เพิ่นร่วมบุญมาเนาะค่ะสาธุค่ะนี่เพิ่นร่วมบุญมาเนี่ยเลื่อมว่าซั่นแม่ก็ได้
เกือบลืม
เว้าแล้วแล้วเครียดพี่หมอ มื้อนี้อย่าได้ได้ตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะเพราะว่าแม่บายศรีเรามางวดก่อนๆงวดออกเก้าเกตเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อันอีนางลาพ่อสิต่ออายุให้เก้าสิบเจ็ดปีเก้าเกตเด้อลูกว่าซั่นละว่าเนาะบ่คักอยู่เนาะแม่
คัน คันพอพอ คันพอบ่ให้ตรงๆลูกก็บ่ได้แล้ว
อืมเราว่าบ่ให้ตรงบ่ได้อาจารย์มื้อนี้คุณแม่ก็สิมาคุยกับปู่ล่ะมื้อนี้ <laughs> รอติดตามแล้วค่ะเด้อเออคันบ่ให้ตรงแม่บ่ได้เด้อาจารย์แม่แม่เป็นคนตรงแล้วว่า <laughs> อ่าจังได๋เดี๋ยวสินิมนต์ปู่ตาเนาะค่ะเนาะ
อยากหัวอีความเงินปืนว่ากันว่าโอ๊ยต้องพูดอยากกับหัวอักอักดูเขาว่าผู้ขับเป็นบ้า ผัวนางมาพ่อวันอีนี่มึงเป็นไรอะไรว่าท่านว่า กูอยากหัวขวัญอีพ่อยิ่งปืนว่าค่ะ แล้วยิ่งใครผู้ใดมาให้กูเบิ้งเลยว่าท่าน เปิดให้ผัวเบิ้งผัวเดี๋ยวมาขึ้นมาท่านว่า เรายิ่งปืนเป็นปานนั้นตีพ่อว่าท่าน เริ่มติดใจแล้วได้ผัวก็ได้ ไปที่อยากจงให้ตั้งเนี่ยมันคือเบิ้งคักเบิ้งไงมันเป็นอีหยังวะจ้ะ มันคือหัวโผดหัวเปิดว่ามันพ่อไปตัวแล้วสิว่า ไปใช้แว่นตาครับ ว่าท่านใช้แว่นตามันถือว่าเห็นเด็กเลย
เห็นเลขชัดๆเด้อพอเด้อมื้อนี้เด้อ
เออ มันก็ต้องเห็นดอกให้ร่างบ้านดูดอก จังขี่ได้ไหม
อืม
เห็นมากกาเห็นตั้งหัวเอามาทั้งมือว่ะ จังชันตัว ขันไม่มองนะพ่อนะอีกนางรักเมาแต่งขันไม่มองให้อีกพ่อแล้ววะ
อืมวันนี้ลูกก็จะถวายอีพอเด้บัดนี้
เออเอามาบุกมาป่าที่เขาป่าที่เขาป่าที่ท้า
มา
มาผลมาเกิด
เบิ่งไอ้
ร่วมถวายมีรายชื่อรายเสียงเห็นหมดแล้วล่ะ
เพิ่น
นามสกุลล่ะ
นั่นล่ะนางจันยาที่เพิ่นเฮ็ดถุงให้ปู่นั่นล่ะเพิ่นสิ
เออนางละถือละให้โชคให้ราบแล้วลูกเด้อ
เพิ่นอุทิศไปหา แฟนเพิ่นแฟนเพิ่นเสียไปแล้ว
โอ้ที่ชวนมึงชวนกูท้อง
นาย
ให้โลกให้ผัวอืม
ให้นายรังสรรค์ฉิมนอก
อืมเอาให้มารับเอากองบุญกองกุศล
อืม
คืออีนั่งราฝากร่วมบุญไปนะลูกเนาะ เออให้แต่เริ่มแต่เริ่ ญให้พ้นทุกข์ให้ถึงสุขนะลูกเนาะ
อืม
ให้ขึ้นแดนสวรรค์ชั้นฟ้านิพพานได้กับพ่อชิน พวกน่ะ
สาธุ
อันนี้จังบ่เพียงมัน ฝันเปทุกเท่าคำอันนี้จังบ่เพียงแค่ เปปีนอยู่บ่เช้า ขังแน่เนาะ
ม่วนหลายม่วนหลาย
ว่าเรามวนแต่อีพอว่าทาง
เราขอฝากไอ้ ติ๊บมาให้ให้ปู่ให้นักหน่อยน้ำอืม
เออไม่ตีพอเห็นว่าเวียนแบบพ่ออีกแล้วอีนั่งใช้ใช้ว่าของอีนั่งหนักว่า อันนี้ฝากปู่ตาให้ติ๊บอีกนางนาคน้อยหน่อยนะว่าท่านผู้น่ะ
อืม
ผู้น่ะเขาเฮ็ดเป็นปึกไว้เราได้เขาว่าให้พ่อเอาออกได้ของไผ่ของมันว่าท่านห้ามดึงแล้วพ่อว่าท่าน เอาอีนางนาคน้อยได้รางวัล เห็นไหม
แล้วก็นางจิตาวดีอีกสองร้อยบาท
เขาฝาก เออเห็นแล้วลูกเห็นแล้วจะเริ่มจะเริ่มใช้อะไรอีก
อืม อันนี้นางคำพูสุทธว่าเพิ่นฝากมา
เออฝากร่วมมือมาให้จะเริ่มจะเริ่มทุกผู้ทุกคนได้ลูกเด้อ
จ้า
ให้ผ่าน ให้ผ่านให้ห่างจากโควิดสิบเก้า หันมาเอา
สาธุ
หันมาเอาเก้าศูนย์ครับไว้จะเอาโควิดสิบเก้าหันมาเอาเก้าศูนย์ ขัดแน่เนาะ นั่นตัวคือไปเอาให้หยังโควิดสิบเก้า เอาเก้าศูนย์มันดีเราร้ายพอว่าเนาะ
มันจังหลายบ่
อืมมันจังหลายว่าอึดบ่ด่า
อันนี้ของตุ๊กตาบาร์บี้กับ
สิบเก้าวันหน่อยแต่พ่อ
เออน่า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 อี
ณเดชน์
อีนั่งราตุ๊กตาบาบีตาโตโตมาแล้วนะเห็นไหมพ่อมีโชคอยู่นะพ่อไม่ปากเฉยๆมันไม่ได้ถึงร้านไงพ่องวดนี้ขอหน่อยว่ากันอีตุ๊กตาบาบีว่ะ เออให้แต่เริ่มแต่เริ่มเด้อกับนายตูมตาม นายตูมตามนายตุ้ยหนุ้ยว่าท่านนาผัวเพิ่นน่ะ ชื่อว่านายตูมตามนายตุ้ยหนุ้ยนะคะตูมตามนามสกุลตุ้ยหนุ้ยเป็นแต่ฮักนะครอบครัว ครอบครัวอีนั่งตุ๊กตาบาบี เอาให้มีโชคมีลาภแล้วลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจจากการงานให้แต่เริ่มก้าวหน้าขายของดีๆให้หมดทุกวันให้ได้เงินใส่กระเป๋าเต็มถุงเต็มถังนะลูกนะเจริญเจริญพ่อขออะไรวะท่าน ว่าอีกหลัง อีนั่งตุ๊กตาบาบีว่าพ่อ ขอเงินเป็นขวัญถุงและเป็นนั่งมาทางงวด ให้เป็นชีวิตมงคลว่าท่านว่า เอาพ่อสิให้ใส่กระเป๋า
อัน
เธออีนั่งบายสีนั่งล่ะอย่าเฝ้าอ่าน
จ้า
อันใดว่าท่านอันนี้ล่ะก็กำลังสิเบา
อืม
อีนั่งล่ะบายสี ร่วมทางร่วมถวายทุกงวดนะพ่อ ผู้ขาเทศบาทิ้งมาสักการะบูชาทิ้งทักทิศว่าท่าน ทุกวันทิ้งวันพระผู้ขาว่าเคยรักเคยเว้น เออร่วมอยากทาง อยากคุดนาบออยากกอชาร่าเพื่ออานิสงส์พ่ายภาคหนาว่าท่านได้อีนั่งหลาว่าอืมด้วยใจเป็นกุศลนะลูกเนาะได้ร่วมทางอยากเป็นสะพานบุญนะพ่อนะ พ่อจะว่าไงงวดนี้ขอตรงตรงๆนี่เพื่อนว่า พ่อตรงตรงค่ะผู้ขาเท่าแม่ผู้ขาปึกว่าท่านแม่บอก
แม่น
เออว่าได้เรียกขั้นอีพอให้ปัญหาว่าท่าน ขั้นอีพอให้ตรงตรงได้โลกว่าท่านว่า เออเอาคือเก่าเก๊กงวดว่างหันว่าท่านว่า งวดนี่นะอีนั่งบายสีให้พ่อขอว่าท่านพ่อนั่งอีพอแล้วพอ ให้ไรข้าว่าท่านสิให้ต้นกว่ารับคือไงไง มารวมทางแดงนรกแม่นว่าบุ
จ้า
จะได้ร่วมทางแดงนรกถวัน อีนั่งบายสีก็เลยขอพอมากอืมให้ได้ทางทั้งวันว่าทาง ขั้นจังทานว่าได้ทางเลยพอเงินมันหน่อยว่าทาง ว่าได้ต้นไงได้ว่าได้ต้นบักขามไงได้ว่าทาง
บ่ได้แล้ว
งวดสิว่าไงว่าลูก
จ้า
เอาจังจังเลยว่าลูกเนาะ
จ้า
พ่อก็สิไปหาเชือกต้นกับเราคือมารวมถวายน้ำเขาแล้วลูกเด้อ
จ้า
เออก็ได้เก้าเก็บคือเก้านั่นน่ะ อืม
อืม
ได้อายุคือเก้านั่นน่ะเก้าเก็บนั่นน่ะอืม ได้อายุอีนั่งหลานี่น่ะ ขอว่าท่านขอต่ออายุจะเก้าสิบเจ็ดปีแล้วว่าท่าน ขั้นเจ็ดสิบเก้ามันก็เหลือหน่อยนะลูกเนาะ เอาเก้าสิบเจ็ดคือเก้านั่นน่ะลูก
เอาไว้
เอาที่เคยทองเคยเที่ยวเคยได้เคยต่อ อายุน้ำพอนั่นน่ะมันจังสิได้เป็นผีมงคลแล้วลูกเด้อ เพราะว่าอีนางหลากก็อายุหลายแล้วเด้
ไว้ อายุก็ไว้ทั้งบนคือเก่าติพ่อ
เอออายุมันกระถุงก็มุ่งนั่นน่ะเป็นท่านอาวุโสแล้ว
จ้า
ท่านอาวุโสนั่นเนี่ย เท่าแล้วได้พอว่าทางแต่ว่าขอต่ออายุได้ขอต่ออายุไขได้ว่าทาง อีนั่งบาขีกะเริ่มมาขอเพิ่มผ้าบารมีองค์ปูชีพระขาวพร้อมปูตา ปูชีพระขาวกะเลยว่าเก้าเก็บบ่แม่นดอกอีนั่งหลาว่าทาง เอาเก้าสิบถ้าว่าทางปูชีพระขาวว่าไง
สาธุ
แต่ว่าปูตาว่าเก้าเก็บปูชีพระขาวว่าเก้าศูนย์ อายุเนาะ
สิเอาจังไดคือว่าอายุ
เถียงกันเนาะอายุเถียงกัน
อายุเถียงกันสิเฮ็ดจังได
แต่ผู้ใดถึงชนะแล้ว
อืม
ก็แล้วแต่ ขั้นอยากได้อายุไรก็เอาไปรถ เอาไปรถเก้าเจ็ดศูนย์ ขัดแน่เนาะ อายุเก้าร้อยเจ็ดสิบ ร่วมกัน ปู่ตากับปู่ที่ผักขาวให้อายุร่วมกันเด้อของอีร่างบายสี โซกันหนักหลายปู่ที่ผักขาวว่าเก้าสิบกับพ่อปู่ตาว่าเก้าสิบเจ็ดค่ะ เออหนักหลายร่วมกันทำอะไรจะเก้าร้อยเจ็ดสิบคุณว่าทางว่า
อืม
ชวนเราได้ว่าท่านว่าอืม ชวนให้พ่อว่าพ่อดันอืม บอกเก้าสิบเก้าสิบกับว่าฟังจากนั้นเก้าสิบเจ็ดรู้ว่าค่ะเขาหนักแล้วร่วมให้เขาไปเลย เก้าร้อยเจ็ดสิบ
สาธุ
อยากได้ก็เอาไปโลดอายุก็ได้หันรู้ได้หอดป่านนั้นมาท่าน เออ เอาว่าละเก้าเจ็ดศูนย์นั่นนะ
เอาแล้วคันพ่อให้
มาขั้นเอามันก็ได้นะนะขั้นว่าเอาปฏิเสธมันไม่ได้นะ แสดงว่าอีร่างบายสีเขียวรู้มันว่าอายุเก้าเจ็ดศูนย์นะ
เอาคันพ่อให้ก็เอาตัว
เออนั่นกว่าก็ถือเป็นชีวิตมงคลก็ถือเป็นให้ตรงกับเราพึ่งง่ายมากแต่ตัว
ก็จะให้มันล้นตุ่มก็พอ
เออพร้อมกับอีนั่งตุ๊กตาบาหวีพ่อให้ก่อนนะเห็นไหม เงินใส่กระเป๋าไว้แล้วเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบ เนาะ
อืม
โอเคเลยโต๊ะขาวว่าหนักว่าชาจักมันอืมข้ามาขอพอดีๆพ่อก็ให้ได้ ขออายุนั่นนะ พอว่าเคยขออายุพอได้เด้เนาะ
จ้า
งวดนี้ได้หลายกว่าเก่าอายุกันนังว่า ป้า
สาธุ
คนอีหยังมายืมคักยืมแน่อายุเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถูกยืมอีหลี
ให้สุขภาพแข็งแรงนะพ่อเด้อ
สุขภาพอีนั่งหลากับแข็งแรงแล้วนะข้าจังสันบ่โตอายุให้ป่านนั่นหรอก
อืม
ถือว่าได้หลายอยู่นี่แม่บอก ได้หลายกันที่
อืม
อืม ถามว่าอีนั่งหลาบายสีงวดนี่สีมีโชคไงบ่มีกันนังวะอืม
สาธุ
ได้กันนังวะอืม ถามว่าดื่มแล้วรวยถึงมีโอกาสได้นั่งบ่เนาะได้คือกัน
สาธุปู่
อีนางแต่งโมเขียนดีๆนะ
จ้าปู่
เขียนได้ให้มันงงได้เขียนชัดๆเก่งๆได้หมด เขียนอายุ เขียนอายุยายบายถีปู่ให้อายุเก้าเจ็ดศูนย์นี่
จ้าปู่
ได้ไปอ้วยหัวอีกไร
จ้า
อีนางราชาก็เขียนชัดๆเก่งๆคุณจักว่า
จ้า
เก้าเจ็ดศูนย์ต่ออายุพุ่นน่ะ ปู่ตาให้แล้วปู่ตาให้แล้ว อายุเก้าเจ็ดศูนย์ใครอยากได้ก็มาต่อเอา ถ้าใครไม่อยากได้ก็นั่งเฉยเฉย อืมเนาะ
จ้า
งานตัวถูกใจว่า ถูกใจคักดูนะ ถูกใจเราพ่อว่าสั่นแต่ว่าลูกหลานผู้มาถวายน้ำได้พอต่ออายุให้เขาน้ำได้ว่าสั่น บ่เอารักพ่อผู้ขาก็ได้ดอกลูกหลานผู้เกิดมาไงลูกเอาสองรักแม่นบ่
จ้ะ
เออของอีนั่งล่ะเฮ็ดถุงมาให้พ่อนั่น
จ้ะ
เออต่ออายุให้นั่งได้พอเออ ฝากร่วมบุญไปนั่งผู้ศูนย์สิ่งสลายไปแล้วก็ไม่ ผู้ขาขอฝากบุญฝากส่วนกุศล ไปให้ผู้ร่วมรับรับขันไปเออพ่อทรงให้เราแล้วลูกเออบาดนี้พ่อกะสิให้รางวัลอีนั่งหลาเขีย จนแขนด่าแขนลอย เออแล้วก็เอาถุงมารวมถวาย สร้างประตูโขบอืมองค์พระสังฆจายเขียนดีรู้ได้เอาถุงมาเบิ่งเนาะ เอาถุงมาเบิ่งเบิ่งมันเนาะ ร่วมทางเอามาถุงเดียวยาวมากเหมือนก็มันหนักอืมเออเห็นว่า ร่วมทางประตูโขงเห็นว่า ร่วมทางประตูโขงปู่ตาเก้าสูงอะไรสั่งเนาะเขียนมากไงมาเขียนถือคักแม่กันยังว่า มาเขียนถือคักแม่ พอกะเลยถือต่ออายุให้อีนั่งหลานนี่แล้วลูกเอออืม
จ้ะ
เออต่อให้ตาแม่ลูกว่าต่อติพ่อลูกก็อยากอายุยืนคือกันได้ว่านะ เอออยากอายุยืนคือกัน
นั่นละ
ร่วมทำบุญร่วมทางร่วมกอมารับกัน
ผู้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ปลอมมาปูให้ปูเบิ่งหั่นล่ะเพิ่นก็ได้
เออวันนี้คือได้รถแต่ดีแท้คือแบบ
อืม <laughs> ลอตเตอรี่ปลอมเพิ่นก็ไปเบิกเงินมาแล้วเด้หั่น
เออเบิกเงินมาได้ได้ตื้อนึงแบบได้ตื้อบอกงาน
<laughs>
พ่อก็ได้คือใหายอีนางหลาห่วมทางไปรับกันนะลูกเด้อ
จ้า
ต่ออายุไขใหายอีนางหลาได้จัก มันคือได้แต่เก่าทิพเก่าทิพไปละ เอ้าเก้าทิพกับเก้าทิพเท่านั้นละให้มันแรงมันถั่วเนาะ
จ้า
ต่ออายุให้ลูกสาวแล้วพอเก้าทิพว่าค่ะ แม่นบ่แม่น เก้าทิพแล้วลูกเด้อ
จ้า
เก้าทิพปีนั่นล่ะ ผู้แม่ เก้าเจ็ดศูนย์ผู้ลูกสาวเก้าศูนย์ เนาะ ร่างหลักคือการต่ออายุแล้วลูกเด้อ
จ้า
ต่ออายุไข ให้ตัวดีไม่แห้ง ถามว่าต่อแล้วสิยืนบ่พอยืนไปยังถือว่ายืนเข้ามาต่ออายุมันก็ยืนแต่ตัวมันว่า
จ้า
มันว่าตายได้เข้ามาต่ออายุ
อืม
เออ ขั้นตัดกรรมตัดไม่มันจังตายนะ แปลว่าขั้นมาต่ออายุเนี่ยอายุยืนเด้อบ่มีผู้ใดตายหรอกขั้นอายุเด้อ แม่นบ่
จ้า
ข้ามมาต่ออายุนั่นน่ะนั่นน่ะลูกหลาน ก็ขออายุไขแล้วพอว่าทาง ให้ได้รู้ร่วมทางร่วมแปลงนั่นไม่คู่ได้ว่าทาง
อืม
ได้จุดอกได้จุดอกได้จุดอก
เขาเช็คงานให้อีพออีพอหูบ่ล่ะ
หูจักเมื่อนานละผู้ใดถือว่าหูจักก็ยังว่าเขียนตรงราตรงรอยเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ้ยกระเป๋าเก็บกระเป๋าเก็บแขนรอยอีพอว่าทางก็ได้ต่ออายุให้เก้าสิบกันนะว่า ส่วนของอีร่างล่ะพอ เออแม่ครูจะต่ออายุเท่าไหร่ยังไม่พูด งวดหน้านะ ตั้งสิต่ออายุให้อีร่างล่ะ
ไอ้นางจิตตาวดีนั่นเขาเป็นจังไดมีโชคมีลาภนำเขาบ่หั่น
มันได้เงินร่างกายไปยังถือว่าได้โชค
เออ
นอกจากถือว่าเอา แม่บอก
เออ จ้ะ
คำว่าเอาว่าไรแล้วหรือว่า อ้า ทับแหวน น้ำมะพร้าวทับแหวนดังก๊อกหวาน พอดังก๊อกคือดังเก้าวะท่าน ดังเก้าวะท่าน ดังเก้าน้ำมะพร้าวม่อนม่อนน้ำคือ ม่อนดิวอ๋อ ว่าฉันไว้หกละ
เป็น เอฟ ซี
เอ้ย
ร่ำรวยๆนะครับ
แค่ดีแค่ดีแค่ดี อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาทางช่องดิ้วแล้วด้วย
สาธุปู่
เออ เอาให้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาให้มีโชคแล้วลูกเด้อให้เป็นชีวิตมงคลอืม
สาธุ ขอให้มีสุขคนสุขคน
เอาเงินใช้กระเป๋าไว้จักเก้าสิบบาทแล้วนะลูกเด้อ ให้เป็นชีวิตมงคลบอกเขาได้เราดื่มเราด้วย
ครับ
ยังนางจะอ้าปากพังพอ บอกเขาแล้วอืม ผู้ว่าว่ามีเงินน่ะนะเอาใช้กระเป๋าไว้เก้าสิบบาทบ่ต้องใช้หอดร้อยเด้อ
ครับ ครับผม
บ่เต็มร้อยเลยหวด
โอ้
เต็มเก้าสิบ ไม่แค่นั้น
ครับผม
ไม่มีอะไรมากมายให้ใครหนักใจเนาะอืม อ่ะ มีไว้แล้วลูกหลานเนาะให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนอืม
เออ ว่าได้เด็ก
ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานให้จะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนให้จะเริ่มแล้วลูกเด้อเมื่อเอื้อไปแห่ตรงเงินนำกัน
จ้ะ
ครับผม
เดี๋ยวพ่อจะออกลีลาอยู่นะ
จ้ะเดี๋ยวถามเบิ่ง
อืม
ลูกก็จะคุยกับอีพออยู่
เออเดี๋ยวจะคุยกันอืมอ่าอ่าจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อ
ครับผม